มงคล
กำลังแบกบั้งไฟมาและเป็นทีมงานแอ๊ดเทวดาครับพี่น้อง เป็นค่ายดังเติบ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้อง ทีมงานแอ๊ดเทวดาเนาะ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันครับ กำลังแบกบั้งไฟมานี่ครับผม
ทีมงานแอ๊ดเทวดาครับพี่น้อง ทีมงานแอ๊ดเทวดา
วันที่ 25 รายการบั้งไฟนะครับ ส.แทรกเตอร์ ส.พรพิมล
เฮาก็เบิ่งด้วยกันครับ ทีมงานแอ๊ดเทวดา มื้อนี้สิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง
เสียถาค่อย
ทีมงานแอ๊ดเทวดา เอามาเบิ่งด้วยกันครับพี่น้อง ทีมงานแอ๊ดเทวดาสิขึ้นได้สูงปานใดครับมื้อนี้ครับ
โกแก่โดยเจ๊ดาวสั่งลุย คำยุ่น ก้องฟ้า เสือเกิดดนหรือว่าเสือเฒ่า ลูกชายผู้น้อย สายบี แกะทองคำของท่านกำนัน ไว้ของท่านนายกนะครับ ของท่านนายกเหีย กะสร้างเก่งเจริญ ส.เจริญชัยนะครับ จัดยิ่งใหญ่อลังการเช่นเดียวกัน นำเข้าบั้งไฟมากมายหลายคณะนะครับ แฟนๆ FC
ทีมงานแอ๊ดเทวดา
นะครับ มีค่าประกันบ่
ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ ตอนนี้ทีมงานแอ๊ดเทวดากำลังบั้งไฟขึ้นฐานอยู่ครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเนาะว่าทีมงานแอ๊ดเทวดาสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ตอนนี้ก็กำลังตกแต่งบั้งไฟเนาะ กำลังมัดหางครับพี่น้อง กำลังเอาขึ้นฐานใหม่ๆ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเรื่อยๆครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้ทีมงานแอ๊ดเทวดาสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเขื่อนในครับพี่น้อง มาไกลเติบเนาะมื้อนี้ มาเบิ่งบั้งไฟครับพี่น้อง มันมีบั้งล้านนำครับ ก็เลยต้องมาเบิ่งบั้งล้านนำเนาะ พอดีบั้งล้านตอนนี้ยังบ่ทันได้จูดครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยเบิ่งบั้งแสนไปก่อนครับพี่น้อง บั้งแสนบั้งนี้ก็เป็นทีมงานแอ๊ดเทวดา เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าทีมงานแอ๊ดเทวดาสิขึ้นผ่านบ่ครับมื้อนี้ครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าทีมงานแอ๊ดเทวดาสิผ่านบ่ครับมื้อนี้ครับ เป็นทีมงานแอ๊ดเทวดาครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆเนาะกับบ่าวเชียงคาน ตอนนี้ก็กำลังมัดบั้งไฟอยู่ครับพี่น้อง กำลังมัดหางเนาะ ตกแต่งบั้งไฟเพื่อความมาตรฐานครับพี่น้อง ราคามื้อนี้เพิ่นก็ 50 70 ครับพี่น้อง ทีมงานแอ๊ดเทวดาเนาะ 50 70 ครับ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าสิผ่านบ่ครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานแอ๊ดเทวดา ราคาก็ใช้ได้อยู่ครับพี่น้องเนาะ เฮาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม ตอนนี้กำลังต่อตอแล้วครับพี่น้อง ต่อตอเรียบร้อย ลงมาเรียบร้อย เฮาก็รอเบิ่งว่าทีมงานแอ๊ดเทวดาสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง ตอนนี้บอกเจ้าที่เจ้าฐานครับพี่น้อง เนาะ ขอให้ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าทีมงานแอ๊ดเทวดาสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้กำลังบอกเจ้าที่เจ้าฐานเนาะ ขอให้ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม
ไป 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 ต้นไร่ร้อยเดียว ไป ต่อก็งาม อากาศกำลังเข้าบาดนี้ อากาศกำลังเข้าพอดีบาด
โอ้
โอ้ย ออกมาใส่วัดพุ่ง
เบิ่งเอาผู้ใหญ่ เบิ่งเอา อันส่ำนั้นเจ้าบ่กล้าไล่ เจ้าสิไปไล่แนวใดอีกไฟ
ขึ้นคักขึ้นแน่เว้ย
เจ้าบ่กล้าไล่นั่นดอกไฟนั่น
ปาน เที่ยงที่นี่เลยพี่น้อง
มันต้องขึ้นหนีออกไฟนั่น
ทีมงานแอ๊ดเทวดา
ต่อก็งาม มือต่อก็งาม
ดีแล้วพี่น้อง ตัดแล้วหางดีแล้วครับ เอา รอเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง มากเลยครับ เบาเบา
ครับ กันยังเข้ามาเลย ผ่านมา
180 ผ่านแล้วเหรอพี่น้อง 180 ผ่านแล้ว ลงตรงๆ เลยครับ เอาพี่น้อง ลงตรงๆ เลย 200 ผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับ กรรมการกำลังซี้อยู่ ลงตรงเลยครับพี่น้อง ได้ทุกวิครับ
รูปลักษณะแบบนี้ตั้งแต่แรก
เบาเลยพี่น้อง วางหางก็เบาเลย 150 ผ่านไปแล้วพี่น้อง ยังอยู่สูงอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ยังอยู่สูงอยู่ครับพี่น้อง แนมเห็นไหมผมบ่ โอ้ ฝ้าขาวพุ่นครับพี่น้อง นอนเอียดเหลียดเลยครับ ปาน โอ้ ได้ทุกเม็ดครับพี่น้อง เบาแฮงครับ เบาอีหลีครับพี่น้อง โอ้
ลักษณะแบบนี้ลุ้น ลุ้นนะครับ ลุ้นเข้าไปเลขแก่ๆ เลยนะครับ
400 ผ่านอยู่แล้วนี่ โอ้ เบาแฮง เบาแฮง โอ้ ได้ทุกเม็ดเลย
290 ผ่านไป
เอา 290 ผ่านไปแล้วพี่น้อง บั้งไฟยังอยู่ฟ้านะครับ ปาน
เริ่ม
ทีมงานแอ๊ดเทวดา สุดยอดเลยครับพี่น้อง
โยกก็โยก ยิ่งโยกยิ่งเบา
10 ผ่านไปแล้วพี่น้อง โอ้ หันคือนาฬิกานี่ แต่ว่าซ้า หันซ้าแฮง
เริ่มหมุน เริ่มโยก
โอ้ 400 ผ่านอยู่แล้ว ยังอยู่ฟ้าเลย โอ้ 330 ผ่านแล้วพี่น้อง ได้ทุกเม็ด โอ้ คือซ้าแฮงเลยว่ะ เบาแฮง เบาแฮง
40 ผ่านไป
ขาวน้อยแล้วพี่น้อง เอา อยู่เหนือเมฆขาวน้อยครับ ผ้าขาวก้อนน้อยๆ เอา ฮอด เสมอ เสมอแล้ว เสมอผ้าขาวก้อนน้อยๆ แล้วพี่น้อง 300 กว่าแล้วครับ 370 ผ่านแล้วพี่น้อง โอ้ ยังอยู่ฟ้าพุ่นครับ
อีกประมาณ 2 วาจะกระทบผ้าขาวจริงๆ
เอา ในส่วนผ้าขาวใหญ่แล้วพี่น้อง
ตรงนี้ไงล่ะครับ
อยู่ข้างเหนือผ้าขาวใหญ่ครับพี่น้อง เอา ฮอดผ้าขาวข้างล่างแล้วครับพี่น้อง โอ้ เบาแฮงขึ้น
400 ผ่านไป
400 แล้วพี่น้อง 400 ผ่านไปแล้วพี่น้อง โอ้ ได้ทุกเม็ดเลย โอ้ ลงไปใหม่แล้วครับพี่น้อง
ไป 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 415
415 คะแนนครับ ทีมงานแอ๊ดเทวดา 415 ครับ